หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเล่มที่เก้าตอนแยกทางกันเดิน หยางหูต่อยหมัดใส่ร่างหูต้าจุยจนขาดใจตายตั้งแต่แรกหน้าอกของหูต้าจุยถูกต่อยจนยุบเข้าไปลูกตาทั้งคู่กลับถลันออกมาใต้แสงจันทร์อ่อนจางทอประกายอันลี้ลับชนิดหนึ่งหยางหูต่อยจนหมดเรี่ยวสิ้นแรง พอเงยหน้าขึ้นพบลูกตาของหูต้าจุยถึงกับบังเกิดความเย็นเยียบจับใจถอยกายไปอย่างลืมตัวหูต้าจุยถูกต่อยจนแผ่นหลังยุบหายไปในผนังถ้ำร่างยังอยู่ในท่ายืนหยางหูรู้สึกถึงความอ่อนแอของตนเองพลันขู่คำรามก้องโถมเข้าไปกระแทกหมัดใส่ใบหน้าหูต้าจุยต่อยจนกระดูกใบหน้าปริแตก สองตากลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือน หยางหูถอยกายมาอยู่ในท่าครึ่งคุกเข่าปากส่งเสียงหอบหายใจชั่วครู่ค่อยสงบลงหูตากลับคืนสู่ความปราดเปรียวพลันได้ยินที่ด้านหลังบังเกิดเสียงกึกกักดังขึ้นหยางหูกระโดดปราดขึ้นมาตั้งท่าตาเตรียมพร้อมค่อยมองไปยังด้านหลังการมองครั้งนี้ต้องตะลึงลานกับที่ภายใต้แสงจันทร์เลือนรางผู้มายังผ่านการปลอมแปลงโฉมแต่เมื่อเป็นสามีภรรยาหลายปีมันไหนเลยจดจำไม่ออกว่าผู้มาเป็นใครฟันในปากของชุยอิงกระทบกันน้ำตาไหลรินลงอาบแก้มเมื่อมองดูมันอย่างตะลึงลานหยางหูร้องโพล่งว่าอิงเอ๋อเป็นท่าน ท่านจะไหนจะไหนรอถึงตอนนี้ค่อยมาถึงมันต้าจุยขายพี่น้องละเมิดกฎของพี่น้องเอ่ยถึงตอนนี้เห็นสายตาชุยอิงเปลี่ยนเป็นชิงชังรังเกียจและหยามดูแคลนค่อยกล้ำกลืนคำพูดไว้ชุยอิงกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านท่านจะไหนกระทำเรื่องเช่นนี้นี่หรือคือพี่ใหญ่ของเหล่าผู้กล้าแดนป้าโจหยางหูบังเกิดความประหวั่นลนลานที่ผ่านมามันเกรงกลัวชุยอิงไม่อาจปลุกปลอบความคิดแข็งข้อกับนางอย่าว่าแต่นางเมื่อกลับมาหัวอู่สูคงอยู่ระแวกใกล้เคียงเรื่องในวันนี้เมื่อ ถูกเปิดโปงหลังจากนี้มันยังมีพื้นที่ใดให้ยืนหยัดทรงกายได้หยางหูกล่าวตะกุกตะกักว่าอิงเอ๋อเราอับจนปัญญาหากปล่อยให้พวกมันกลับไปกล่าวเหลวไหลทำลายกำลังขวัญของส่วนรวมจะทำอย่างไร อูอูสูเล่าท่านผู้เฒ่าเข้าใจเจตนาเราผู้ผู้ที่กระทำการใหญ่ต้องไม่คำนึงถึงข้อปลีกย่อยเล็กน้อยชุยอิงทวนคำอูสูบังเกิดความหดหู่จู่โจมจิตใจเมื่อครู่นางอาศัยรหัสที่หยางหูทิ้งไว้สืบเสาะขึ้นเขามา ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งรีรอลังเลหวนนึกถึงต้องเผชิญหน้ากับสามีถึงกับหน้าแดงจรดใบหูจึงซ่อนตัวในเงามืดแอบฟังคำสนทนาโต้ตอบระหว่างหยางหูกับหูต้าจุย หยางหูพลันลงมือด้วยระดับความเร็วดุจสายฟ้าร้องไม่ทันอุดหูรอจนชุยอิงเรียกสติขึ้นมาหูต้าจุยก็กลายเป็นศพแล้วยามนี้พอฟังคำถามของหยางหูทำการเปรียบเทียบกับเรื่องราวที่ผ่านมาค่อยทราบว่าขณะนี้มันกระตุ้นให้นางกับอูสูไปลอบสังหารหยางหลิงที่เมืองต้าถงก็วางแผนกำจัดฆ่าพี่น้องที่ล่วงรู้ความลับว่ามันไม่ใช่เจ้าชีวิตที่แท้นางพอได้คิดจึงกล่าวเสียงสั่นเครือว่าอูสูอูสูเพราะเพื่อส่งเสริมกิจการใหญ่ของท่าน ได้สังเวยชีวิตฝังสังขารอยู่ในเมืองต้าถงแล้วนางหัวร่อคักคักออกมากล่าวว่า <laughs> ตอนนี้มีแต่เราทราบว่าท่านเป็นหัวหน้าโจรภูเขาที่จิตใจคับแคบหาใช่ดาวจีมุ้ยลงมาจุติไม่ท่านพานฆ่าเราด้วยเถอะจะได้เป็นฮ่องเต้ที่ไร้เมตตาไร้คุณธรรมอย่างวางใจ นางชักกระบี่สั้นออกมาใช้นิ้วมือสองนิ้วคีบจับปลายกระบี่ ยื่นส่งกระบี่สั้นให้กับหยางหู จากนั้นหลับตาลงรอความตายก่อนนี้นางถูกย่ำยี นึกระอายต่อฟูจวิน ตอนนี้นางยังคงว่าหยางหูที่ถือคุณธรรมถือน้ำใจเป็นคนลึกซึ้งชั่วร้ายถึงเพียงนี้ยามท้อแท้ผิดหวังเพียงคิดใคร่ตายสถานเดียวหยางหูความจริงไม่มีความคิดฆ่านางพอฟังนางกล่าวเช่นนั้น พลันก็บังเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นแต่พอกำดาบกระบี่ไว้กลับลังเลขึ้นมามันไม่เชื่อว่าสตรีแดงที่องอาจหาญกล้า จะแสวงหาความตายตอนนี้นางจงใจแสดงท่าทีเช่นนี้คาดว่าคงคิดหาข้ออ้างฆ่ามันหรือไปจากมันช่างหวาดเสียวนักแทบหลงกลของนางแล้วคาดว่าอูสูซ่อนตัวอยู่ในเงามืดทำการทดสอบเรานึกถึงตอนนี้หยางหูคลายมือปล่อยกระบี่ร่วงลงสู่พื้นแซงเป็นกล่าวอย่างคับแค้นว่าเหนียงจือ ซึ่งเป็นคำเรียกภรรยาเราท่านเป็นสามีภรรยาถือเป็นร่างเดียวกันมีความผูกพันล้ำลึกเราแม้ตายก็ไม่ยอมทำร้ายท่านแม้สักขุมขนหนึ่งเราเพียงหลงผิดไปชั่วขณะจึงกระทำเรื่องเช่นนี้เหนียงจือพอกล่าวตำหนิเราผู้เป็นสามีค่อยรู้สำนึกอิงเอ๋อเรียกอูสูออกมาเถอะจากนั้นทำตามกฎของค่ายภูเขาควักหัวใจเราเซ่นไหว้พี่น้องที่เสียชีวิตเถอะ ช่วยอิงลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อมองมันชั่วขณะพลันยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่า อูสูตายแล้วจริงๆ พี่น้องที่ติดตามท่านออกมาก็ตายหมดสิ้นหยางหูทั้งแตกตื่นทั้งยินดีครุ่นคิดขึ้นที่แท้คงเหลือสตรีแดงคนเดียวอย่างนั้นก็ประเสริฐมีคำกล่าวว่าเป็นสามีภรรยาชั่วข้ามคืนรักผูกพันเป็นร้อยวันต่อให้นางครึ่งเครียดกว่านี้ยังจะฉุดลากสามีตนเองออกไปให้ผู้คนกลดาประนามหรือในโลกหามีสตรีเช่นนี้ไหม ยามนั้นคลายใจลงซักถามว่าอูสูตายแล้วจริงๆมันมันมีฝีมือสูงเยี่ยมถึงเพียงนั้นหรือว่า หรือว่าพวกท่านฆ่าหยางหลิงไม่ได้แล้ว ฆ่าหยางหลิงหรือสุดท้ายไม่ทันฆ่าเป้าหมายหลักอูสูก็ถูกหัวหน้านิกายนีเลอร์หลี่ฟูตาฆ่าทิ้ง ส่วนตนเองเข็นฆ่าไปเข็นฆ่ามากลับถูกมัน ชุยอิงมีปากอยากจะกล่าว ได้แต่ส่ายหน้ากล่าวว่า เราพวกเราเผชิญกับหัวหน้านิกายนีเลอร์หลี่ฟูตาในความมืดไม่ล่วงรู้สักฐานะอีกฝ่าย เกิดการต่อสู้กันอูสู ภายใต้เงื้อมมือมัน เราเรานางความคิดบังเกิดความแค้นแน่นอกแต่คำถามของหยางหูจี้ใส่ใจดำของนาง พลังสภาวะจึงอ่อนโทรมลง หยางหูไม่ทราบว่านางไฉนกลายเป็นอ่อนแอยังเข้าใจว่าเป็นเพราะเศร้าเสียใจต่อการตายของฮั่วอูสู จึงฉวยโอกาสเข้าไปกุมมือนางไว้กล่าวขึ้นว่าไม่เป็นไรขอเพียงท่านปลอดภัยก็พอ เราจะช้าเร็วต้องทวงถามหนี้บัญชีรายนี้จากนิกายนีเลอ ช่วยอิงพลันสะบัดหลุดจากมือมันตวาดว่าปล่อยเรามือของท่านแปดเปื้อนโลหิตของพี่น้องตัวเองท่านให้เราแซงเป็นมองไม่เห็นหรือ เราแม้ตายก็ไม่ยอมนอนเตียงเดียวกับสุนัขป่าที่ใจอำมหิต หยางหูหน้าแดงก่ำขึ้นมากล่าวว่าเหนียงจือท่านเป็นสตรีท่านไม่เข้าใจหรอกลูกผู้ชายชาตรีถือกำเนิดมาหากว่ามีโอกาสต้องกระทำการอันลือลั่นท่านล่วงรู้ความลำบากในใจของเราหรือไม่อิงเอ๋ออันประเสริฐเรารับปากว่าในชีวิตนี้จะไม่กระทำผิดต่อพี่น้องตัวเองอีก เรื่องในวันนี้มีแต่ฟ้าร่วงรู้ดินล่วงรู้ท่านร่วงรู้เราล่วงรู้อย่าได้ไปจากเราได้หรือไม่ ชุยอิงมองดูบุรุษเบื้องหน้า พบว่ากลายเป็นเลอะเลือนพล่ามัวอยู่บ้างนางร่ำร้องในใจนี่หรือคือสามีของเรานี่หรือคือผู้กล้าที่เราคัดเลือกจากชาวมิจฉาชีพทางเหนือนับร้อยพัน เราสมควรพลีชีพรักษาศักดิ์ศรี เพื่อบุรุษเช่นนี้หรือ มันคู่ควรหรือ นางหลั่งน้ำตาอยู่ครู่หนึ่งพลันชะงักเสียงร่ำไห้สุ้มเสียงกลายเป็นเย็นชากล่าวว่า ตอนนี้เรายังสามารถเชื่อถือท่านหรือท่านไม่ยอมเขียนใบหย่าขาดจากกันในนามแล้วเรายังเป็นสะใภ้ของตระกูลหยางท่านแต่นับแต่นี้พวกเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของท่านท่านก็อย่าได้ก้าวก่ายเรื่องของเราวันนี้ท่านประพฤติชั่วถึงเพียงนี้ฟ้าย่อมลงทัณฑ์เองสตรีแดงมีนิสัยวู่วามปานเปลวเพลิง ชิงชังความชั่วร้ายดุจความแค้นส่วนตัวหากมิใช่หยางหูเป็นฟูจวินของนางยามนี้คงชักกระบี่ตัดศีรษะของมันแล้วชุยอิงพอกล่าวจบก็เก็บกระบี่สั้นเดินถึงข้างซากศพของหูต้าจุยคุกเข่ากราบกลานสามคราจากนั้นช้อนร่างมันนอนวางกับพื้นใช้กระบี่ขุดดิน ฝังสังขารของมัน หยางหูคิดเข้ามาช่วยเหลือสตรีแดงพอถลึงตาใส่มันได้แต่ล่าถอยไปด้านข้าง ส่วนเหยี่ยวนกกระจอกดำรับบาดเจ็บสาหัสบนร่างได้รับรอยแผลดาบและรอยแผลธนูขาข้างหนึ่งเน่าเปื่อยหยางหูจงใจถ่วงเวลาให้มันตกตายโดยไม่อาจรักษาตอนนี้เพียงหลงเหลือลมหายใจร่อแร่รวยรินชุยอิงหวั่นวิตกว่าหยางหูจะฆ่าปิดปากมันหลังจากฝังศพหูต้าจุย ก็เข้าถ้ำเตาเผาไปอยู่เฝ้าข้างกายมัน ตั้งใจว่าหลังฟ้าสางค่อยแบกมันลงจากเขาหาทางรักษาเยียวยาหยางหูอับจนปัญญาได้แต่พำนักที่ถ้ำเตาเผาอีกแห่งหนึ่งวิการคล้อยดึกกองไฟยังไม่ดับชุยอิงนั่งกอดเข่าอยู่ข้างกายเหยี่ยวนกกระจอกดำจมอยู่ในห้วงความฝัน ความคิดคำนึงของนางคล้ายล่องลอยกลับไปที่ค่ายเก่าตระกูลชุย จงเพียวปาจื่อหัวหน้าใหญ่ ของชาวมิจฉาชีพทางเหนือชุยต้า ตังเจีย จัดการประลองเลือกคู่ให้กับบุตรี ได้เพียงแต่ผู้กล้าเส้นทางมิจฉาชีพทางเหนือรุดมาอย่างคับคั่ง แม้แต่ผู้มีฝีมือทางใต้ก็ที่ทราบข่าวต่างก็พากันเดินทางมาชายหนุ่มทั้งหลายทยอยขึ้นเวทีล้วนถูกนางโค่นล้มลง เตะลงจากเวที คุณหนูชุยเกิดความผิดหวังอยู่บ้างพลันปรากฏบุรุษผู้หนึ่งขึ้นเวทีชาวมิจฉาชีพส่วนใหญ่ไม่รู้จักหนังสือผู้อื่นล้วนขานชื่อตัวเอง มันกลับเดินไปเขียนชื่อตัวเองลงบนสมุดสตรีแดงจึงจับตาดูมันพอดีสบสายตาเข้ากับมันอดหน้าร้อนพะเผามิได้ นึกพึงตาต้องใจอยู่หลายส่วนชุยอิง ยามหลับไหลต้องขมวดคิ้วครุ่นคิดขึ้นน่าเสียดายวิชาฝีมือไม่กล้าแข็งพอแต่ว่าในแดนสูไม่มียอดขุนพลยังคงอ่อนข้อให้กับมันเถอะ สตรีแดงแซงเปิดช่องโหว่ถูกบุรุษนั้นเกี่ยวล้มลงมันยื่นมือออกสตรีแดงก็แย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานส่งมือให้กับมันเรียกเสียงโห่ร้องชมเชยจากผู้คนใต้เวทีแต่แล้วรูปโฉมของมันผู้นั้นกลายเป็นพล่ามัว กลับกลายเป็นหยางหลิงแทน ชุยอิงทั้งแตกตื่นทั้งหวาดกลัวไม่ทราบว่าเกิดเรื่องใดพลันพบว่าปทุมถันอันเต่งตึงของตนเองตกอยู่ในอุ้งมือมัน ปลายถันสีแดงเรื่อถูกมันอมไว้ในปากจนต้องครวญครางออกมาชุยอิงพบว่าตัวเองคล้ายถูกหลอมละลายนางหอบหายใจจิกนิ้วทั้งสิบไปในร่องผมของมันแต่ว่าใบหน้าที่ลอยอยู่ตรงหน้าคล้ายดูคุ้นตาคล้ายแปลกหน้านางจำได้แล้วมันเรียกว่าหยางหลิงประหลาดแท้คนที่เราแต่งให้เป็นมันหรือนางศีรษะมึนงงราวกับร่ำสุราเข้าไปจนไม่อาจใช้ความคิดอีกต่อไปคลื่นแห่งความสุขสาดซัดมานางคล้ายลอยอยู่บนผิวน้ำการเสียดสีสัมผัสของบุรุษที่อยู่เหนือร่างชักจูงนางขึ้นสู่สวงสวรรค์ชุยอิงลืมตาขึ้นฉากพิศวาสพลันอันตรธานไปอู่สูหน้าซีดขาวยืนอยู่เบื้องหน้านางตำหนิว่าอิงเอ๋อเจ้าลืมเลือนความแค้นของอู่สูแล้วเจ้าไหนเลยสนิทสนมกับศัตรูของเราได้ ชุยอิงสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่อู่สู ท่านไม่ใช่ถูกหลีฟุตตาฆ่าตายหรือ ผู้ใดว่ากัน พวกเราไปลอบสังหารหยางหลิงเป็นทหารของมันยิงสังหารเราเจ้าไหนเลยชมชอบขุนนางบ้านเมืองได้ ชุยอิงปฏิเสธว่าข้าพเจ้าไม่แต่เมื่อสอดสายสายตามองหาอู่สูกลับอันตรธานหายไปกลายเป็นหูต้าจุยเบิ่งตาที่เหลือกถลนขู่คำรามว่าสามีเจ้าเป็นคนต่ำช้าไร้ยางอาย มันขายพวกเราฆ่าพี่น้องร่วมสาบานทั้งหมดเจ้าเล่ากลับเจ้ากลับคบชู้สู่ชายพวกเราล้วนตาบอดจึงติดสอยห้อยตามพวกเจ้า ชุยอิงร้องคำไม่พลางก็ถอยกายไปด้านหลัง กลับพลัดตกลงจากหน้าผานางกรีดร้องคำหนึ่งสถานตื่นจากห้วงฝันร้ายชุยอิงยกมือคลำหน้าผาก ยันกายลุกขึ้นมาค่อยพบว่าตัวเองหลังเหงื่อโซมหน้าที่นอกถ้ำฟ้าสางรำไร ลมหอบหนึ่งโชยเข้ามา นางสยิวกายอย่างหนาวเหน็บที่แท้เพียงเป็นความฝันตื่นหนึ่งนางหัวใจเต้นทีเร็วชั่วครู่ค่อยกลับคืนสู่ความสงบเหลียวดูเหยี่ยวนกกระจอกดำซึ่งไม่มีน้ำสักหยดข้าวสักเม็ดตกถึงท้องถูกเคี่ยวกรำจนคล้ายศพเดินได้สร้างความหดหู่ใจแก่ชุยอิงจนครุ่นคิดขึ้นการลงจากเขาครั้งนี้เหล่าพี่น้องล้มตายไปสองร้อยกว่าคน มันเป็นหนึ่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะอย่างไรจะต้องนำมันกลับไปยังเขตป้าโจแต่ตอนนี้เหยี่ยวกระจอกดำรับบาดเจ็บสาหัสต้องหาหมอมารักษาเยียวยามันก่อน จางหูที่ปากถ้ำชะโงกศีรษะมองเข้ามามันทราบว่าสตรีแดงรักษาความตื่นตัวไว้ไม่ว่าผู้ใดเข้าใกล้นางต้องรู้สึกตัว หารู้ไม่ว่าสองวันนี้นางได้รับความกระทบกระเทือนใจเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจเมื่อครู่กับหลับไหลราวคนตายชุยอิงกวาดมองมันอย่างเย็นชาแวบหนึ่งกล่าวว่าเราจะนำมันไปหาหมอหลังจากรักษาทุเลาค่อยกลับเขตป้าโจ หยางหูพึมพำว่ามันรับรอยแผลดาบทั้งถูกธนูยิงทำร้ายมีแต่หมอที่สูงส่งค่อยรักษาได้ แต่หมอที่มีวิชาแพทย์เป็นเลิศล้วนอยู่ในเมืองใหญ่หากเข้าเมืองไปมีความเสี่ยงสูงยังมีพวกมันต้องไม่รักษาเยียวยาคนที่ไม่ทราบความเป็นมา ชุยอิงตัดบทของมันว่านี่ไม่ต้องให้ท่านกังวลใจ ท่านเดินทางของท่าน เราข้ามสะพานของเราหากท่านยังคิดฆ่าคนปิดปากก็ติดตามมาลงมือไม่เช่นนั้นก็กลับไปซ่องสุมกำลังเตรียมก่อกบฏเถอะ หยางหูเราจะคอยดูว่าสวรรค์สำเร็จโทษท่านอย่างไร นางแบกร่างเหยี่ยวนกกระจอกดำขึ้น เดินเฉียดผ่านข้างกายหยางหูไปหยางหูตะลึงลานชั่วขณะค่อยขบกรามกรอดกระทืบเท้าคราหนึ่ง เก็บเข้าของลงจากเขาไป ขบวนเสด็จของฮ่องเต้มาถึงอำเภอหยางหยวน อาการป่วยของถังอี้เซียนพลันทรุดหนักลง คนมีไข้ขึ้นสูงหลั่งเหงื่อกลางคืนสร้างความวิตกกังวลแก่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้กับหยางหลิงยิ่ง ตลอดรายทางเจิ้งเต๋อฮ่องเต้จัดรถที่กว้างขวางทั้งสะดวกสบายแก่นางคันหนึ่ง เนื่องจากนางนอนป่วยไม่อาจรับลมได้ ดังนั้นหารู้ไม่ว่าทหารยศเซี่ยวเว่ยที่คอยดูแลนางเป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน การเสด็จออกจากนครหลวงของฮ่องเต้หนุ่มครั้งนี้ทรงพบว่าชุดฉลองพระองค์ลายมังกรไม่อิสระเสรีเท่าคนธรรมดาสามัญ บวกกับทรงเป็นห่วงอาการป่วยของถังอี้เซียนจึงฉลองพระองค์ชุดทหารยศเซี่ยวเว่ยใหม่เสด็จมาเยี่ยมเยียนนางมิได้ขาดในราชรถกลับว่างเปล่าไร้ผู้คนเมื่อพระองค์ออกจากรถถังอี้เซียนก็ไม่เสด็จกลับไปที่ราชรถหากประทับอยู่ในรถคันเดียวกับหยางหลิงหาไม่ก็ทรงเบียดเสียดอยู่กับเหล่าไพร่พลขบวนรถพอเข้าสู่อำเภอหยางหยวนก็หยุดยั้งพักผ่อนนายอำเภอหยางหยวนรีบรุดมารับเสด็จเจิ้งเต๋อฮ่องเต้คลานที่จะสนพระทัยมัน สถานที่อยู่ห่างจากเมืองต้าถงไม่ไกลจุดรับส่งข่าวสาร จึงซอมซ่อยิ่ง จากนั้นพบว่าในอำเภอมีตึกใหญ่หลังหนึ่งจึงตรัสถามนายอำเภอหยางหยวนว่านี่เป็นตึกของผู้ใดนายอำเภอหยางหยวนนามเพียวจื่อฟงน้อมกายแล้วกล่าวว่าทูลฝ่าบาทนี่เป็นตึกของอดีตขุนนางจัวไถอุ้ยซื่อหัวจือกุยใต้เท้าหัวเจิ้งเต๋อฮ่องเต้รับสั่งว่าบอกให้มันยกห้องที่ดีที่สุดให้ทั้งจัดข้าวปลาอาหารข้าจะเข้าพักที่นั้น ตามเหตุผลที่ซึ่งฮ่องเต้ใช้เป็นราชนิเวศถือเป็นความภาคภูมิใจของขุนนางท้องถิ่นเกรงว่าหลังจากนี้ใต้เท้าหัว จะใช้กระดาษเหลืองห่อเก้าอี้ ที่ฮ่องเต้ประทับนั่งกับผ้าห่มที่ฮ่องเต้ใช้คลุมพระวรกายจุดธูปบูชามิได้ขาดดังนั้นหยางหลิงลังเลเล็กน้อยหาได้กล่าวทัดทานไม่นายอำเภอเพียวรีบรุดไปถ่ายทอดพระราชกระแส แต่เท้าหัวพอฟังลิงโลดยินดียิ่งเรียกระดมคนในครอบครัวย้ายไปที่ตึกข้างยกตึกหลักทั้งหลังให้กับฮ่องเต้หมอประจำวังเจ้าไต้อ๋องที่ตามเสด็จมาจ่ายไปจ่ายมามีเพียงตัวยาไม่กี่เทียบ ตอนนี้ถังอี้เซียนป่วยหนักใบหน้าซูบเซียวลงดวงตาที่กลมโตอยู่แล้วคล้ายยิ่งกลมโตกว่าเดิม แต่ว่ากลายเป็นหม่นหมองไร้ประกายตลอดทั้งวันหงอยเหงาซึมเศร้า สร้างความเจ็บปวดใจแก่หยางหลิงยิ่งถังอี้เซียน กล้าอารวาสใส่เจิ้งเต๋อฮ่องเต้กับพวก นางไม่ยอมรับประทานยาไม่ว่าผู้ใดก็อับจนปัญญาหยางหลิงพอยกชามยามาป้อนให้กับนางแม่นางอี้เซียนก็ยอมดื่มลงไปหลังจากรับประทานยาขมลงไปถังอี้เซียนก็ทั้งอาเจียนทั้งถ่ายหนักหมอประจำวังเจ้าบอกว่าเมื่อระบายความร้อนออกไปพิษจะถูกขับออกแต่ด้วยร่างกายอันอ่อนแอของถังอี้เซียนจะทนทานได้อย่างไรหยางหลิงจึงตัดสินใจสั่งให้หยุดยาหลังจากเข้าพักที่ตระกูลหัว ถังอี้เซียนรับประทานน้ำหวานเล็กน้อยแล้วม้อยหลับไปหยางหลิงใช้ผ้าเช็ดหน้าเนื้อแผลเช็ดคราบน้ำที่มุมปากนาง ดึงผ้าห่มมาคลุมกายนางเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ต้องรับสั่งว่าหยางซื่อตูนี่จะทำอย่างไรอาการของนางอาการของนางยิ่งมายิ่งหนักหนากว่าเดิมหยางหลิงปลายตาบอกใบ้นำเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ออกจากห้องนอนของถังอี้เซียนค่อยกล่าวว่าอี้เซียนป่วยหนักเกินไปไม่อาจทนรับความกระทบกระเทือนจากการเดินทางได้ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ผงกพระเศียรกล่าวสั่งว่า ข้าความจริงตั้งใจว่าพอกลับถึงนครหลวงจะให้หมอหลวงรักษาอาการของนางจะทุเลาโดยเร็ว แต่ตอนนี้คงทำไม่ได้แล้วหยางหลิงได้แต่ฝืนยิ้มมันไม่รู้จักวิชาแพทย์แต่คาดว่าถังอี้เซียนเกิดอาการอักเสบหากเป็นการแพทย์แผนปัจจุบันสมควรให้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางเส้นเลือดทั้งต้องรักษาเป็นเวลานานแต่ในสมัยราชวงศ์หมิงโรคนี้สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้หยางหลิงพลันนึกถึงเกาหวนซินไม่ทราบว่านางมีวิธีรักษาถังอี้เซียนหรือไม่แต่พอนึกถึงระยะทางไม่แน่ใจว่าถังอี้เซียน สามารถทนทานถึงนครหลวงหรือไม่จึงสั่นศีรษะคราหนึ่งชั่วครู่ให้หลังหยางหลิงค่อยฉุกใจคิดเรียกหาผู้คนมากล่าวว่า ไปเชิญใต้เท้าหัวมาเรามีเรื่องคิดสอบถาม หัวจือกุยพอได้รับคำเรียกหาก็รีบรุดมาที่ห้องโถงหลังของตึกหลักถวายบังคมฮ่องเต้พร้อมกับคำนับหยางหลิงเหมียวขุยหยางฟางและพวก หยางหลิงจึงถามว่า ใต้เท้าหัวที่นี้ ใช่มีหมอที่มีวิชาแพทย์สูงเยี่ยมหรือไม่ หัวจือกุยยกมือขึ้นลูบเคราขบคิดแล้วกล่าวใต้เท้าหยางที่นี้เป็นอำเภอเล็กๆไม่มีหมอมีชื่ออันใดเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็เชิญหมอจากเมืองต้าถงเข้ามารักษา หมอที่ใต้เท้าหยางนำมาทั้งสองเป็นหมอมีชื่อในเมืองต้าถงอยู่แล้ว แต่ว่าที่นี้มีวูอีซึ่งหมายถึงหมอผีท่านหนึ่งแซ่มารักษาโรคตามตำรับลับทางพื้นบ้านเราไม่เคยรับการรักษาจากมันแต่ได้ยินพ่อแม่พี่น้องของที่นี้บอกว่ามีบางโรคที่พอจ่ายยาก็หายขาด การแพทย์ของชาวบ้านขาดวิทยาศาสตร์รองรับแต่มีตำรับที่ตกทอดกันมาแต่โบราณกาลไม่ได้รับการยอมรับว่าเข้าเกณฑ์มาตรฐานตอนนี้หมอมีชื่อเมืองต้าถงรักษาไม่ได้ผลมิสู้เชิญวูอีท่านนั้นมาตรวจรักษา อาจสามารถบรรเทาอาการป่วยของถังอี้เซียนลงได้ หยางหลิงนึกถึงตอนนี้จึงกราบทูลต่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ว่าฝ่าบาทเฉินจะไปหาวูอีท่านนี้ หากมีช่องทางอยู่บ้างก็เชิญมันมาทดลองดูเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เองไม่ทราบทำประการใดดีจึงผงกพระเศียรตรัสว่าอ้ายชิงรีบไปอย่าได้ชักช้าเสียเวลา หยางหลิงจึงกล่าวกับหัวจือกุยว่า เราไม่คุ้นกับสถานที่นี้ขอใต้เท้ามอบหมายให้พ่อบ้านตึกท่านนำทาง เราจะไปเยี่ยมเยือนมาวูอีท่านนี้สักครา